สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมทุกท่าน วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรับซื้อเหรียญ byaonchannel วันนี้ผมก็จะมีเหรียญพิเศษนะครับ เหรียญ1บาทแบบพิเศษที่มีโค้ดตอกมานะครับ2โค้ด ซึ่งเหรียญแบบนี้เราอาจจะพบเจอได้ในชีวิตประจำวันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าเหรียญนี้จะมีโค้ดอะไรตอกออกมา เป็นของเกจิท่านใดหรือว่าเป็นของวัดไหนนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ นี่นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญ1บาทนะครับ ของปีพ.ศ. 2533 นะครับ ซึ่งจะมีความพิเศษตรงที่ต่อโค้ดมานะครับ มี2โค้ดนะครับ เพื่อนๆลองดูให้ดีๆ มีโค้ดด้านซ้ายกับด้านขวานะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้กล้องส่องนะครับ ที่โค้ดตัวแรกนะครับ นี่นะครับ โค้ดตัวที่1นะครับ ต่อคำว่าคูณนะครับ ซึ่งต่อคำว่าคูณเราก็ตีความหมายได้อาจจะเป็นของหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับ เกจิชื่อดังนะครับแห่งภาคอีสานนะครับ และด้านขวาของด้านขวามือเหรียญนะครับ เป็นตอกอักขระนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นอักขระเรียกว่าอะไรนะครับ อย่างนี้ รบกวนนะครับ ท่านไหนที่มีความรู้ด้านนี้นะครับ ช่วยแนะนำมาใต้โพสต์ให้ผมรับทราบด้วยนะครับ จะขอบคุณมากนะครับ นี่นะครับ เหรียญนี้นะครับ ผมก็ได้มาจากการทอนนะครับ ซื้อของซื้ออะไรเงี้ยครับ ก็แค่สังเกตดูนะครับ ก่อนเราจะใช้นะครับ เราก็ต้องหยิบเหรียญมาดูนะครับ พลิกหน้าพลิกหลังนะครับ ว่ามีอะไรพิเศษหรือมีอะไรตรงไหนบ้างนะครับ เราจะได้ไม่พลาดเหรียญดีๆนะครับ เหรียญที่มีราคาสูงกว่าหน้าเหรียญนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะส่องให้ดูอีกทีนะครับ เหรียญนี้นะครับ น่าเป็นเหรียญขวัญถุงนะครับ ของหลวงพ่อคูณนะครับ ปริสุทธโธนะครับ นี่นะครับคำว่าคูณชัดเจนนะครับ นี่โค้ดที่2นะครับ แล้วเราจะมาดูด้านหลังเหรียญนะครับ ถ้าเหรียญที่ต่อโค้ดจริงๆเนี่ยครับ จะเป็นลักษณะแบบเนี่ยครับ จะมีรอยนูนด้านหลังนะครับ เนี่ยครับ จะมีรอยนูนอย่างนี้ขึ้นมานะครับ พอโดนการต่อโค้ดกระแทกเข้าไปนะครับ เป็นธรรมชาติของเหรียญนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูเหรียญแบบธรรมดานะครับ ที่ไม่ได้ต่อโค้ดนะครับ นี่ครับ ก็เป็นปกติทั่วไปนะครับ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือไม่มีอะไรแตกต่างจากเหรียญอื่นนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ มีเหรียญที่ต่อโค้ดแบบนี้นะครับ ต่อโค้ดคำว่าคูณนะครับ แล้วก็มีอักขระด้านขวามือนะครับ ผมประกาศรับซื้อนะครับ 500 เท่านะครับ หรือ 500 บาทนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมี ผมยินดีรับซื้อนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้จบแล้วนะครับ และชอบคลิปนี้นะครับ ขอให้เพื่อนๆกดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ แล้วผมจะมาทำคลิปดีๆ ให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันอีกนะครับ วันนี้นะครับ ขอจบคลิปเพียงแค่เท่านี้นะครับ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ